มา ก็หลังจากที่คราวที่แล้วครับนะฮะผมได้พูดเกริ่นๆเอาไว้แล้วนะว่าผมจะมาสอนวิธีจัดทีมนะครับนะสำหรับคนที่จะให้ผมจัดทีมอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่รับนะแต่คือผมอ่ะได้ทำการจัดทีมพวกที่แบบว่าไม่ใช่ full team เนี่ยแผนทุกแผนทุกสไตล์คือจัดไปเรียบร้อยแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่จัดพวกที่แบบว่าไม่ให้ผมจัดทีมธรรมดาที่แบบตัวเองเล่นไม่เข้ามือแล้วก็จะไม่ให้ผมจัดอะไรเงี้ยไม่ไหวครับนะคือถ้าอย่างนี้ทุกคนเล่นฟีฟ่า100 กว่าคนแล้วเล่นไม่เข้ามือแล้วไม่ให้ผมจัดอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเลยจะทำคลิปสอนการจัดทีมนะครับนะฮะโดยตามสไตล์ของผมนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการจะเล่นฟีฟ่าออนไลน์3เนี่ยผมได้เคยสอบถามกูรูสำหรับคนที่เล่นแบบพวกแบบดาวทองอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วนะครับว่าเวลาพี่เล่นยังไงวะถึงได้ดาวทองเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะไม่ใช้แผนแผนเดียวในการลุยขึ้นดาวทองนะครับเขาจะมีแผน A แผน B และก็แผน C นะครับในการขึ้นดาวทอง ซึ่งแต่ละแผนเนี่ยก็จะใช้แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยเช่น สมมุติว่าเราเจอแผน 4-3-3 มาเราก็อาจจะใช้ 4-5-1 ในการแก้ทางคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าแผนแรกของผมก่อนนะครับที่ผมใช้ประจำก็คือ 4-1-2-1-2 หรือ 4-5-1 นั่นเองครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะฮะ work rate ก็นี่ครับตามนี้เลยครับ ประมาณนี้นะครับนะฮะถามว่าแผน 4-5-1 เนี่ยใช้ควบคู่กับอะไร เวลาเราเล่น rank ในเกม FIFA Online 3 เนี่ยเราก็จะเจอแผนแต่ละแผนแตกต่างกันไป บางคนก็ใช้แผน 4-5-1 บางคนก็ใช้ 4-2-4 บางคนใช้ 4-1-1-4 บางคนใช้ 4-3-3 มันแล้วแต่นะครับนะฮะแต่แผนนี้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะเล่นเน้นพื้นที่ในแดนกลางครับนะฮะเพราะว่าแดนกลางทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 คนครับเพราะฉะนั้นแล้วครับนะฮะเหมาะกับการใช้ในการเจอกับแผนพวกกองกลางน้อยๆอย่าง 4114 หรือว่า 433 ที่เน้น CM CAM เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมีกองกลางตัวรับแค่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะใช้แผน 4-5-1 ในการแก้ทางครับนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวนักเตะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันครับว่าจะเป็นอะไรผมจะไม่รีวิวในเรื่องของตัวนักเตะนะวันนี้จะเป็นในส่วนของแผนล้วนๆครับผมแล้วก็แท็กติกนะครับต่อไปครับมาดูแผน 4-2-1-3 ครับหรือว่า 4-3-3 นั่นเองครับรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับ formation แบบนี้ข้อดีของแผนนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นแผนที่เน้นเกมรุกครับนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าแผนนี้จะไม่เน้น CDM เลยครับจะเน้น CM ครับเหมาะกับการเจอกับแผนแปลกๆที่กองหลัง5คนอะไรอย่างเงี้ยกองหน้า5คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้แผนนี้ครับนะฮะเพื่ออันนี้คือกันท่าเจอพวกแผนแปลกๆอะไร อย่างนั้นนะครับนะคือเน้นการสวนกลับซะเป็นส่วนใหญ่ครับนะฮะค่า work rate ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หรือแม้กระทั่งเจอแผน 4-3-3 เองก็สามารถแก้ทางกันได้นะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าผมจะเน้นกองกลาง CM เนี่ยเต็มแผงเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคู่ต่อสู้เนี่ยใช้แผนแบบ CAM 2 คนเนี่ยหรือแบบเล่นแบบ LAM RAM อะไรอย่างเงี้ยนะครับแผนนี้จะค่อนข้างได้เปรียบครับนะฮะต่อไปครับมาดูแผน B ครับแผน B ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือแผน 4-1-2-1-2 อันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับเกมรุกการครองบอลที่ต้องบอกว่าเน้นลูกเปิดด้วยอะไรด้วยนะครับคือเน้นแผนนี้จะเน้นแบบลูกกลางอากาศด้วยลูกต่อบอลเอยอะไรเอยนะครับซึ่งถือว่าทำได้ค่อนข้างครบเครื่องครับแผนนี้เป็นแผนที่ผมว่าดีที่สุดนะแต่ข้อเสียของมันคือว่าถ้าไปเจอแผนแบบเนี้ยแผน A ของผมเนี่ยคือเน้นกองกลาง CM เยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่อนข้างเสียบอลได้ง่ายครับเพราะว่า CM เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับว่ามาบล็อก CDM อย่าง Vieira อะไรเงี้ยทำให้มันขึ้นไปไหนไม่ได้หรือจ่ายบอลไปให้ปีกซ้ายปีกขวาอย่างโรนัลโดเมสซี่ไม่ได้หรือว่าจ่ายให้เจอราร์ดไม่ได้นั่นเองครับนั่นจึงทำให้มีโอกาสโดนตัดบอลและสวนกลับได้ง่ายครับสำหรับแผนนี้นะครับข้อเสียจึงต้องระวังมากๆครับนะสำหรับแผนนี้ก็ค่า work rate ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ทีนี้ครับเรามาดูแท็กติกครับนะฮะจริงๆแล้วค่า work rate เนี่ยมันเป็นตามสไตล์ของเราอะเราอยากจะให้นักเตะเขาขึ้นมากแค่ไหนหรือว่าลงมากแค่ไหนอันนั้นมันแล้วแต่เราครับนะฮะบางคนกล้าๆกลัวๆก็อยากจะเอาขึ้น5ขึ้นสุดไปเลยครับ5ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ลงสุดมา5ตัวอะไรเงี้ยมันก็ได้มันแล้วแต่คนนะครับนะฮะทีนี้เรามาดูแท็กติกครับอันนี้ก็จะเป็นแท็กติกของแผน 4-1-2-1-2 คือแผน B เมื่อกี้นะครับนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะฮะก็ความเร็วเกมจะอยู่ที่78ครับทำไมถึงต้อง78เพราะว่าตามสไตล์ของผมเนี่ยผมไม่ชอบเกมอืดครับนะฮะสำหรับใครครับที่ชอบเล่นเกมช้าๆต่อบอลช้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะอันนี้บอกได้เลยครับว่ามันก็จะช้าจริงๆครับนะฮะแล้วทำให้คือบางทีเนี่ยเราสามารถโดนตัดบอลง่ายครับแต่สำหรับใครที่ชอบแบบลุกมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือต้องการให้ต่อบอลกันเร็วขึ้นเกมกันเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะยิ่งปรับเร็วเท่าไหร่มันยิ่งขึ้นเกมเร็วเท่านั้นครับผมนะแต่สำหรับผมเอาแค่78เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้แบบ90หรืออะไรเงี้ยคือไอการขึ้นเกมแบบนี้มันดีครับนะฮะแต่ข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหมครับข้อเสียของมันคือการที่ถ้าเราโดนสวนกลับเนี่ยเท่ากับว่านักเตะที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลงมารับไม่ทันไงนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเรทการปรับเนี่ยไม่ควรปรับ70เกิน80กว่าๆครับนะฮะต่อไปครับการส่งบอลครับจะอยู่ที่42ครับทำไมถึงต้อง42ครับคือไอการส่งบอลตรงนี้การเล่นตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยจะเน้นการส่งบอลที่เน้นลูกกลางอากาศด้วยคือส่งลูกแบบผสมด้วยคือจะไม่เน้นลูกกลางอากาศจ๋าครับนะครับเพราะว่าถ้าโยนยาวเนี่ยมันจะเป็นกลายเป็นแบบว่าโยนอย่างเดียวครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ชอบครับนะฮะผมชอบเน้นลูกผสมซะมากกว่าคือยังมีความต่อบอลเลียดๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีความที่แบบว่ากึ่งโยนนิดนึงอะไรมีช่องก็โยนไปให้นักเตะหาช่องไปคือ อันเนี้ยอย่างเงี้ยคือมันเป็นสไตล์ของผมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเข้ามือนะครับนะก็ลองเอาไปคิดกันดูแล้วกันว่าสำหรับเราอ่ะเราต้องการแผนแบบไหนชอบจ่ายทะลุช่องชอบเคาะบอลครับนะฮะไม่ชอบโยนนะครับก็อยู่ที่หลักประมาณสัก25ถึงประมาณ32อะไรเงี้ยก็กำลังดีนะครับคือกลางๆอ่ะมันโอเคอะครับนะฮะส่วนการยืนตำแหน่งครับนะฮะถ้าใครได้ดูคลิปจัดทีมของผมในทุกคลิปนะครับผมจะไม่ยอมให้นักเตะเนี่ยตามแผนเลยครับเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับคือถ้าสมมุติว่านักเตะคุณตามแผนเมื่อไหร่ครับนะฮะการเล่นนะครับมันจะไม่เกิดมิติใหม่ๆขึ้นมาเลยแต่ละคนก็จะเล่นตามแผนไปคือสมมุติว่าคุณจะให้ปีกขวาวิ่งทำทางขึ้นไปข้างหน้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะอยู่แต่ปีกขวาเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ต้องการผมต้องการให้อิสระครับนะมันอาจจะทำให้นักเตะเนี่ยสามารถขยับเขยื้อนไปแต่ละตำแหน่งคือเพิ่มเสริมเกมรุกให้มันดีขึ้นดูมีมิติขึ้นเท่านั้นเองครับผมนะฮะผมเลยไม่ค่อยเน้นตามแผนครับต่อไปครับเกมรุกครับเกมรุกนะครับนะการส่งบอลจะอยู่ที่78ก็เหมือนกับความเร็วเกมเลยนะครับนะฮะคือการส่งบอลเนี่ยไม่ควรเน้นมากไปเช่นแบบ90ถึง100ครับนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือถ้าเราส่งบอลมากไปเนี่ยนั่นหมายความว่านักเตะก็จะวิ่งทำทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคนที่เป็น CDM หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะวิ่งขึ้นมาจ่ายบอลเล่นบอลกับเพื่อนอะไรจนบางทีลืมไปว่าถ้าโดนตัดบอลเนี่ยมันอาจจะโดนสวนได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจึงเน้นอยู่ที่ประมาณ 70ถึง80ครับนะไม่ควรเกินนี้ครับนะฮะต่อไปครับเปิดบอลครับเปิดบอลนี่จะอยู่ที่ 45 ครับอย่างที่บอกครับแผนนี้ครับเน้นเรื่องของลูกกลางอากาศด้วยนะครับนะฮะเน้นลูกเปิดไม่ใช่ลูกกลางอากาศเน้นลูกเปิดแบบเปิดไปที่ว่างอะนะครับนะก็จะเน้นเรื่องของความพอดีคือกลางๆครับไม่มากครับนะฮะอยู่ที่หลัก 45 ครับนะฮะก็คือเน้นต่อบอลสั้นด้วยนะครับเหมือนเดิมแล้วก็เน้นลูกกลางอากาศคือถ้านักเตะวิ่งหาช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถโยนเพื่อให้เขาหลุดแล้วก็ทำประตูได้ครับอันนี้คือหลักสูตรของเกม FIFA Online 3มันเป็นสูตรที่ตายตัวอยู่แล้วครับนะฮะต่อไปครับการเข้าทำครับการเข้าทำมีผลหรือไม่เวลาเราปรับแท็กติกของทีมนะครับมีผลครับนะฮะยังไงมาดูการเข้าทำครับการเข้าทำผมเลือกให้รอบคอบครับเพราะว่าการเข้าทำเนี่ยมันจะมีรอบคอบปานกลางแล้วก็ยิงไกลใช่ไหมคือการเข้าทำนะที่นี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเวลาเราเหมือนเนี่ยครับตามกราฟเลยนะครับดูตามกราฟขวามือเนี่ยครับคือจะเน้นในเรื่องของการจ่ายบอลการเอาชัวร์ครับนะฮะไม่ยิงไกลปุบปับนะครับบางทีอาจจะยิงติดและโดนสวนกลับมาได้หรืออะไรเงี้ยอันนี้มันก็คือมันเป็นการที่มันเปล่าประโยชน์อะนะครับนะพยายามเน้นรอบคอบใจเย็นๆดีกว่าครับผมนะฮะยืนตำแหน่งก็อธิบายเหมือนเดิมครับนะฮะอิสระครับนะฮะต่อไปครับนะฮะการกดดันครับการทำถึงกดดัน70นะครับเพราะว่าคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างคือชอบเกมสไตล์แบบว่า pressing ไงคือแบบว่าเวลาคู่ต่อสู้ได้บอลเงี้ยเราก็วิ่งเข้าไปบีบครับวิ่งเข้าไปบีบไล่นะครับลุมแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยคือแนวคิดของผมเนี่ยคือคิดว่าเกมรับที่ดีครับคือต้อง ปิดผนึกเกมรุกของคู่ต่อสู้ตั้งแต่แดนของคู่ต่อสู้และไม่เกินครึ่งสนามครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งบีบคู่ต่อสู้ให้จนมุมตั้งแต่แดนตัวเองเราก็ยิ่งมีโอกาสทำประตูได้ค่อนข้างสูงครับนะผมจึงเน้นที่70และไม่ควรเกินนี้ครับนะเพราะถ้าเกินนี้เนี่ยมันจะวิ่งเยอะมากจนเกินไปจึงทำให้บางทีเนี่ยตัวประกบเนี่ยหลุดครับนะฮะคู่ต่อสู้เนี่ยสามารถที่จะโยนยาวมาแล้วทำให้กองหน้าเนี่ยหลุดแล้วเข้าไปยิงประตูเราได้นะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรปรับไปเกินนี้ครับแต่ถ้าใครสำหรับใครที่แบบต้องการไม่ให้กองหลังวิ่งครับรอบคอบหรืออะไรเงี้ยก็ปรับให้สักประมาณ15ก็ได้นะยืนคุมโซนครับนะฮะคือมึงอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรครับนะฮะต่อไปครับก็ดุดันครับนะฮะดุดันก็จะ66ครับคือการดุดันเนี่ยเป็นผลดีมากๆนะครับนะฮะแต่ก็ไม่ควรดุดันมากจนเกินไปครับนะฮะเพราะว่าการดุดันเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราปรับเนี่ยคือนักเตะของเราเนี่ยที่เราไม่ได้ควบคุมเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปเหมือนกับไปแซะของตัวคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะคือถ้ายิ่งปรับมากไปเนี่ยมันอาจจะไปแซะในกรอบเขตโทษทำให้เราเสียจุดโทษได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าอยู่ที่ประกบตัวต่อตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีครับนะฮะประมาณ 40 ถึง 60 65 อะไรเงี้ยก็กำลังโอเคครับนะฮะแล้วก็การไล่บอลครับการไล่บอลเนี่ยคือหลายๆคนน่ะชอบสับสนครับนะฮะการไล่บอลคือหมายถึงว่าวิ่งเข้าไปไล่บอลนะแต่จริงๆไม่ใช่ครับมันเป็นการที่เราให้กองหลังครับยืนยังไงล่ะเรายืนถ้าเราปรับต่ำมากไปกองหลังมันก็จะยืนหุบครับอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษครับแต่ถ้าเราปรับแบบตามปกติหรืออะไรเงี้ยมันก็จะอยู่กลางๆครับนะฮะการปรับหุบไปนั้นมีข้อเสียอยู่แล้วครับนะฮะข้อดีก่อนแล้วกันข้อดีของมันก็คือเวลาคู่ต่อสู้เนี่ยจะเล่นบอลตรงกลางเนี่ยคือกองหลังเราก็จะยืนไปกระจุกไงเข้าใจไหมมันก็เลยทำให้การยิงประตูเนี่ยทำค่อนข้างยากครับนะแต่เมื่อเราปรับมาอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 50 หรือ 60 เนี่ยคือมันจะทำให้เราอยู่กลางๆครับกองหลังเราจะยืนคุมโซนแค่กลางๆคือไม่ได้หุบไปแล้วก็ไม่บานออกไปมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันก็เลยทำให้เป็นข้อดีสำหรับเกมรับในหลายๆ ครั้งสำหรับผม นะครับนะแต่ถ้าเราปรับบานไปครับนะเห็นไหมกองหลังก็จะยืนห่างกันอย่างเงี้ยครับนะยืนห่างกันบางทีเนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยบุกเกมรุกเข้ามาได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรปรับให้มันบานไปแล้วก็หุบไปครับนะฮะควรจะอยู่แค่ตรงนี้ครับนะส่วนแนวป้องกันก็ไม่ควรเช็คล้ำหน้าครับถ้าไม่เล่นเก่งจริงอย่าทำเลยครับนะฮะต่อไปครับแนวโน้มของทีมมาดูแนวโน้มของทีมครับนะฮะ ปรับยังไงนะถึงจะเข้ามือกับเรานะครับต้องถามใจเราก่อนว่าเราเป็นคนชอบแนวไหนถ้าเราเล่นแบบ pressing แบบว่าสไตล์ลิเวอร์พูลนะผมแนะนำขึ้นมา2ครับแต่ไม่ควรขึ้นสุดนะครับแล้วก็ไม่ควรรับสุดเหมือนกันครับนะถ้าสมมุติว่าอยากจะเซฟจริงๆก็อยู่ที่ตรงนี้ครับแต่ถ้าจะบุกมากจริงๆก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับนะฮะแต่ทางที่ดีผมว่ามาตรฐานดีสุดแล้วครับนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่ต้อง ให้นักเตะเนี่ยเหนื่อยมากจนเกินไปครับผมนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความอึดของนักเตะก็มีส่วนใช่ไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับสำหรับการปรับแท็กติกการปรับแผนต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นแท็กติกของแผน 4-1-2-1-2 นะมาดูแผน 4-3-3 ครับนะฮะก็คือแผน A ของผมนั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับต่อไปก็เชิญรับชมไฮไลท์ได้เลยครับผมนะบายครับมาดูจังหวะนี้ครับที่ลูกชอครับนะฮะจ่ายพลาดแต่ว่าเวียร่าเก็บบอลได้ครับแล้วจ่ายให้ลูกชออีกครั้งหนึ่งครับชอจ่ายมาให้ทางซ้ายให้มาเน่ครับซาดิโอมาเน่จ่ายมาลูกนี้แล้ว <laughs> ชิชาลีโต้ครับซัดเข้าไปครับเบอร์ 99 ครับนะฮะฮาเวียชิชาลีโต้ครับนะฮะหรือฮาเวียเฮอร์นันเดสครับผมนะฮะ เรามาดูจังหวะนี้ครับที่เฟอร์นันโดตอเรสโยนยาวมาให้ชิชาริโต้ครับเก็บบอลได้ครับแล้วลูกนี้เปิดมาแล้วเจอหลาดซัดด้วยซ้ายโอ้โหวันเล่เข้าไปลูกนี้ครับสลับเท้าเตะครับเจอหลาดครับนะฮะคราวนี้ไม่มีลื่นครับนะฮะสุดยอดจริงๆครับเบอร์ 8 กองกลางในตำนานของลิเวอร์พูลครับนะฮะแล้วมาดูจังหวะนี้ครับไม่มีอะไรแค่อยากให้ดูท่าดีใจเฉยๆครับของหลุยส์ซัวเรสครับนะฮะเบอร์ 9 จังหวะนี้ยิงเข้าไปที่ให้ดูได้แค่นี้เพราะว่าอัดไม่ทันครับผมนะ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับที่โรเบโตคาร์ลอสเปิดมุมมาแล้วลูกนี้โขกเคลียร์ได้แต่ว่าบอลมันไปขุกขิกและซัวเรสซัดเข้าไปครับลูกนี้ครับนะส่งผลให้ทีมขึ้นนำ2-1ครับนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าบอลพลิกไปพลิกมาครับนะฮะสุดยอดจริงๆแล้วมาดูจังหวะนี้เตะมุมอีกรอบนึงที่โจเซโบซิงวาโยนมาแล้ววีเอล่าโขกเข้าไปครับนะฮะลอดตัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างบุดหวิดครับนี่คือลูกสุดท้ายจำใส่ใจเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลคือที่หนึ่งครับผมนะฮะสุดยอด โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนปรับแผนแท็กติกต่างๆนะครับนะก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ไม่น้อยครับในการไปจัดแผนจัดทีมตัวเองนะครับนะฮะวันนี้คุณต้องรู้แล้วครับว่าคุณเล่นสไตล์ไหนครับนะฮะก็ลองเอาไปปรับกันดูครับนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอยากให้มีคลิปสาระแบบนี้ต่อไปครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆครับผมนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ